เราจะต้องมาซื้อผลไม้ที่ตลาดนะคะ เพื่อไปทำพิธี Chath Puja ก็เลยขับรถกันมาที่ตลาดนี้นะคะ มันไม่เชิงเป็นตลาดหรอก มันเหมือนกับแบบว่าเขารู้ว่าเทศกาลนี้คนจะซื้อผลไม้ไปบูชากันเยอะๆ เขาก็เลยจัดตรงนี้ให้มันเป็นที่ที่สำหรับมีผลไม้มาขายประมาณนั้นนะคะ ใครชอบรถอะไรนะคะ เลือกดูได้เลย รถจอดเยอะมาก มีทุกยี่ห้อ โตโยต้าก็มี ฮุนไดก็มี ซูซูกิ เรากำลังมองหาที่จอดรถอยู่นะคะ คนมาซื้อเยอะมาก ที่จอดหายาก แวะถามเด็กขายพวงมาลัย บอกว่า 30 รูปีเราจะซื้อในปริมาณที่มากนะคะ 5 กิโล 10 กิโลทุกอย่าง ดังนั้นเราก็เลยต้องมาตรงนี้นะคะ เพราะว่าร้านเล็กๆเนี่ย เขาจะไม่มี เราซื้อ 10 กิโลเงี้ย ร้านเขาของหมดแล้ว ผลไม้ที่ต้องซื้อมีอะไรบ้างนะคะมีส้ม แอปเปิ้ล ฝรั่ง กระจับ แล้วก็ต้องซื้อขมิ้นชันแบบสดไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูคนอย่างเยอะตลาดแห่งนี้นะคะ อยู่ใกล้กับสวนสัตว์พัฒนาค่ะ นี่ค่ะสวนสัตว์นะคะ แต่เช้าอย่างนี้เขายังไม่เปิด ตลาดเปิดก่อน แล้วพอหมดหน้าเทศกาลนะคะ ตลาดนี้ก็จะอันตรธานหายไป เหลือแค่เจ้าประจำเท่านั้น ไอ้ที่ยาวๆแบบนี้ไม่มีค่ะ หายหมด จะได้ที่จอดไหมน้อ มีตำรวจยืนคุมด้วย จอดรถแล้วนะคะ เราจะต้อง รีบซื้อ เพราะว่า ปริมาณคนซื้อเยอะเนี่ย ถ้าเรามัวแต่รีรีรอรอ เขาก็จะแย่งเราซื้อไปหมดเสียเวลาเรายืนรอ ฝรั่งลูกใหญ่นะคะ มีน้อยหน่าด้วย ทับทิม สวยมาก ผลไม้ที่นี่สวยหมดเลยนะคะ สด กระบุง กระจาด บุ้งกี่ก็ซื้อกันนะคะ กล้วยนี่ไม่ซื้อกันเป็นหวีนะคะ ว่ากันเป็นเครือ นี่ค่ะ กระจับ สิงหารา มันเทศก็ซื้อนะคะ มะเฟือง นี่ค่ะ ขมิ้นชัน แบบสดนะคะ แล้วก็ซื้อมะพร้าวแห้งด้วย อันนี้ก็ใช้ในงานบูชาเหมือนกัน คือแบบไอเทมเยอะมาก จำไม่หมดนะคะ ต้อง list มา ต้องจดมาเลย ไม่งั้นลืม ต้องเขย่าด้วยว่ามีน้ำไม่มีน้ำ ถ้าไม่มีน้ำใช้ไม่ได้ นี่ค่ะ กล้วย ว่ากันเป็นเครือ เครือหนึ่งขาย 1,000 รูปีเลยนะคะ เวลานี้ อย่างแพง แล้วก็จะมีแจมด้วยผักขาย หัวไชเท้าก็ใช้ด้วยนะคะ สดๆเลยนี่ ซื้อของกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ยังมีของต้องซื้ออีกก็คือ กล้วย แล้วก็ต้นอ้อย แล้วก็ส้มโอ คือที่ตลาดนั้น ยังไม่ถูกใจค่ะ เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่ง ขับรถเลาะๆดูไปก่อนว่าตรงไหนมีขาย ช่วงเทศกาลแบบนี้ก็จะมีเพลงเปิดตลอดเวลานะคะ คึกครื้นอยู่ ซื้อตรงไหนก็ซื้อไปเถอะ แพงทุกที่ เพราะเขารู้ว่าดีมานด์เยอะ นี่ค่ะ 1,000 เท่ากับ 400 บาท มันจะมีอยู่ประมาณสัก 20 ถึง 30 หวีมั้ง 20 กว่าหวี ขึ้นอยู่ขนาดด้วย แล้วก็แวะซื้อกระบุงด้วยนะคะ ขาดอยู่อันหนึ่ง ได้ของแล้วกลับบ้านกันดีกว่าค่ะ